ตัวตนรวมมีสติรู้เห็นถึงประสบการณ์ในทุกบุคลิกภาพ ทุกตัวตน ทุกชาติภพของเธอ จากมุมมองของตัวตนรวม จิตวิญญาณของเธอเชื่อมต่อกับกระแสของจิตวิญญาณรวม ส่วนของเอกลักษณ์อันยิ่งใหญ่กว่าของตัวตนรวมของเธอ มีสติรู้เห็นข้อมูลในจิตสำนึก และจิตไร้สำนึกทั้งหมด ตัวตนรวมมีสติรู้เห็นข้อมูลของส่วนย่อยทั้งหมดของมันและของเธอ เธอตระหนักในประสบการณ์ของเธอด้วยสติสัมปชัญญะที่เธอรู้จักคุ้นเคย เธอไม่คุ้นเคยกับการนำเอาประสบการณ์ของตัวตนอื่นๆ เข้ามาสู่การรู้เห็น พร้อมกันกับที่คงสภาวะความเป็นเอกลักษณ์ของเธอไว้ด้วย สาระที่ฉันกำลังถ่ายทอดให้เธออยู่ในขณะนี้ อาจจะฟังดูเหมือนว่า ความคิดของเธอถูกบุกรุกแทรกแซง หรือถูกปนเปไปกับความคิดของตัวตนอื่นๆ จนไม่อาจตระหนักได้ว่า ความคิดใดเป็นของเธอ ในกรณีนี้ มันเป็นความคิดที่เป็นไปตามแบบแผน และการระบายสีของเธอ มันเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมบรรยากาศในการเป็นตัวตนของเธอ หากเธอปราศจากความเข้าใจและขาดการฝึกฝน เธอจะสูญเสียสติสัมปชัญญะของเธอไป เพื่อที่จะรู้เห็นได้ด้วยสติสัมปชัญญะของบุคลิกภาพอื่น และตัวตนอื่นๆของเธอ เธอสามารถใช้การเขียนหนังสือ การวาดภาพ การเล่นดนตรี เป็นวิธีการที่จะปลดปล่อยสติสัมปชัญญะของเธอ ออกไปเป็นอิสระจากชีวิต เพื่อที่จะควบคุมชีวิตได้ในระดับหนึ่ง และเพื่อที่จะรักษาความเป็นเอกลักษณ์ที่เธอจินตนาการไม่ถึงของวันนั้นๆ เธอจะพบว่าการเขียนหนังสือ การวาดภาพ หรือการเล่นดนตรี กลายเป็นประสบการณ์ชีวิตของวันนั้น เธอจะตกอยู่ในภวังค์ของการเขียน การวาด การบรรเลง ได้พอๆกันกับที่เธอทั้งหลายเกรงว่าจะตกอยู่ในภวังค์ของหน้าที่การงานในวิถีชีวิตประจำวัน โดยไม่มีโอกาสก้าวออกมาเพื่อหันหลังกลับไปมองดูประสบการณ์เหล่านั้น ในนัยยะนี้ เธอทั้งหลายจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมา เพื่อเฝ้าดูตัวตนที่กำลังเขียนหนังสือ วาดภาพ หรือเล่นดนตรี เพื่อที่จะเก็บรักษาความตั้งใจแรกเริ่มของการกระทำทั้งหมดไว้ มิฉะนั้นเธอจะตกอยู่ในภวังค์หรือจมหายไปในการกระทำเหล่านั้น เสมือนที่เธอทั้งหลายจมลงไปในหน้าที่การงาน และชีวิตประจำวัน จนไม่รู้ว่าเธอกำลังทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร เป้าหมายชีวิตของเธอคืออะไร คุณค่าชีวิตที่เธอกำลังแสวงหาคืออะไร การกระทำของเธอเป็นสิ่งที่เติมเต็มช่องว่างแห่งประสบการณ์ชีวิตของจิตวิญญาณหรือไม่ ในนัยยะนี้ เธอมักจะไม่สามารถเผชิญกับการกระทำเหล่านี้ได้ด้วยสติสัมปชัญญะส่วนอื่น นอกเสียจากว่าเธอได้เรียนรู้ที่จะแยกสติสัมปชัญญะของเธอออกจากการกระทำ ตัวอย่างเช่น สติสัมปชัญญะส่วนหนึ่งจดจ่อกับการกระทำ คือการเขียนหนังสือ วาดภาพ หรือเล่นดนตรี และสติสัมปชัญญะอีกส่วนหนึ่ง ก้าวออกไปเป็นผู้สังเกตการณ์ การเขียน การวาด การบรรเลง การฝึกฝนในลักษณะนี้เป็นไปอย่างกว้างขวางในสังคมของเธอ เช่น การทำสมาธิ ซึ่งฝึกฝนให้เธอแยกสติสัมปชัญญะส่วนหนึ่ง ออกไปเป็นอีกตัวตนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์ การหายใจ การมองเห็น จินตภาพ หรือการคิดของเธอ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะทำได้และเผชิญกับสติสัมปชัญญะของตัวตนอื่น ซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์ มันมักจะเข้ามาควบคุมหรือครอบงำเธอ จนกระทั่งเธอหาสติสัมปชัญญะของเธอที่กำลังเขียน วาดภาพ เล่นดนตรี หรือกำลังหายใจอยู่ไม่พบ สำหรับผู้ที่เขียนหนังสือ วาดภาพ หรือเล่นดนตรี เธอมักจะเข้าภวังค์และจมหายไปกับการเขียน การวาด การบรรเลง แม้มันจะทำให้การกระทำของเธอเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แต่เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลง เธอมักจะไม่เหลือความทรงจำว่า เธอสร้างผลงานเหล่านั้นขึ้นมาได้อย่างไร สำหรับผู้ที่ฝึกทำสมาธิ เธอมักจะเข้าภวังค์และจมหายไปในการเป็นผู้สังเกตการณ์ ร่างกายเนื้อหนังของเธอจะบางเบา โปร่งใส จนมันแทบจะจางหายไป เธอมักจะมองไม่เห็นรอยต่อของการก้าวล่วง จากสติสัมปชัญญะที่เป็นผู้กระทำการหายใจ ไปสู่การเป็นผู้สังเกตการณ์ มันมักเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และเธอก็มักจะพอใจอยู่กับการเป็นผู้สังเกตการณ์และมองเห็นความว่างเปล่า เธอสูญเสียสติสัมปชัญญะของการเป็นผู้กระทำไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเธอจำเป็นจะต้องมีตัวตนอีกตัวตนหนึ่ง ที่สามารถคงสภาพสติสัมปชัญญะทั้งสองนั้นไว้ได้พร้อมๆกัน คือมีสติสัมปชัญญะที่จดจ่ออยู่กับการกระทำ และในขณะเดียวกัน ก็มีสติสัมปชัญญะที่จดจ่ออยู่กับการเป็นผู้สังเกตการณ์ด้วย การเข้าภวังค์และจมหายไปในการกระทำ หรือการเข้าภวังค์และจมหายไปในการสังเกตการณ์แต่เพียงอย่างเดียว ไม่อาจทำให้สติสัมปชัญญะของเธอขยายตัวครอบคลุมประสบการณ์ที่กว้างขึ้นได้ มันเพียงแค่ก้าวล่วงจากการเผชิญกับประสบการณ์หนึ่ง ไปสู่อีกประสบการณ์หนึ่ง หรือ ก้าวล่วงกลับไปกลับมาเพื่อเผชิญกับประสบการณ์ทีละประสบการณ์เท่านั้น การขยายสติสัมปชัญญะเพื่อครอบคลุมการเผชิญกับประสบการณ์ในการกระทำและการเป็นผู้สังเกตการณ์ได้พร้อมๆกัน เป็นสิ่งที่บรรลุผลสำเร็จได้ยาก ในการดำเนินวิถีชีวิตตามปกติ เป็นกิจวัตรประจำวันที่ไม่เคยหยุดยั้ง ในความฝัน การจดจ่อด้วยความชำนาญจำเพาะ ไม่จำเป็นจะต้องมีความแม่นยำตามกาลเวลาเช่นยามตื่น เช่น เธออาจมีความฝันพร้อมๆกันสองความฝัน เผชิญกับประสบการณ์บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้สองเส้นทาง และมีสติสัมปชัญญะที่รู้เห็นความฝันทั้งสองพร้อมๆกัน เธอมักจะตื่นขึ้นมา และจำความฝันเหล่านั้นไม่ได้ เพราะสมองทางกายภาพของเธอ ไม่สามารถรับมือกับข้อมูลสองชุดที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ตามธรรมชาติแล้ว สมองของเธอสามารถจะรับข้อมูลสองชุดได้พร้อมกัน แต่สมองส่วนหนึ่งที่ควรจะรับข้อมูลชุดที่สองได้ ไม่เคยถูกใช้งาน ดังที่ฉันได้กล่าวมาแล้ว ในระดับหนึ่ง สมองสามารถรับข้อมูลได้พร้อมกันหมด แต่เธอจะมีสติรู้เห็นได้เป็นช่วงๆ ร่างกายของเธอรู้เห็นข้อมูลและสิ่งเร้าหลายสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ซึ่งเล็ดลอดสติสัมปชัญญะของเธอไป และร่างกายของเธอก็สามารถตอบสนองข้อมูลและสิ่งเร้าเหล่านั้นได้ด้วย ข้อมูลและสิ่งเร้าเหล่านั้นครอบคลุมถึงข้อมูลและสิ่งเร้าที่รับได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า แต่เธอไม่ได้มีสติรู้เห็นความสัมพันธ์ของมัน การจดจ่อแต่เพียงเฉพาะสิ่งที่ตัวตนภายนอกและสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นตัวตนที่เธอคิดว่าเป็นของเธอคือเธอ ให้ความสนใจ และพอใจทำให้การพัฒนาอันเป็นไปได้ถูกซ่อนเร้น สมองทางกายภาพมีความสามารถที่จะรับมือกับข้อมูลได้จากสติสัมปชัญญะหลายเส้นทาง หรือสติสัมปชัญญะของหลายตัวตน ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าการพัฒนานี้เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพสองบุคลิกภาพ แต่หมายความว่าเป็นการพัฒนาที่ขยายความคิดรวบยอด เกี่ยวกับการเป็นเอกลักษณ์ เป็นบุคคล ตัวตน เราเขา เธอไม่เพียงแต่จะมีสติรู้เห็นตัวตนของเธอ ที่เธอคิดว่าเธอรู้จักดีมาตลอดชีวิตเท่านั้น แต่ความรู้สึกอันลึกซึ้งถึงความเป็นเอกลักษณ์ เป็นบุคคล ตัวตนเราเขา ที่กว้างกว่าการเป็นเธอแค่บุคคลเดียว ตัวตนเดียว จะผุดขึ้นมา ความเป็นเอกลักษณ์ที่กว้างกว่า ย่อมคงสภาพตัวตนของเธอที่เธอรู้จักดีไว้โดยปราศจากการคุกคาม แต่เธอจะพบตัวตนใหม่ของเธอ ทำให้เธอเป็นเธอได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เธอจะมีสติสัมปชัญญะที่ขยายตัว ตัวตนอื่นของเธอจะมีสติรู้เห็นการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปของเธอ แม้ว่าตัวตนเดิมกับตัวตนใหม่ เช่นตัวตนของผู้สังเกตการณ์ที่กล่าวมาแล้ว จะมีความแบ่งแยกบ้างในบางตำแหน่ง แต่ตัวตนใหม่ของผู้สังเกตการณ์ก็สามารถออกความเห็นเกี่ยวกับการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปของตัวตนเดิมของเธอได้ ทั้งหมดนี้ฉันกล่าวเป็นอุปมาอุปไมยที่ฟังดูง่ายกว่าธรรมชาติความเป็นจริงมาก แต่อุปมาอุปไมยนี้ก็ให้เงื่อนงำถึงเหตุการณ์อันลุ่มลึกที่ตัวตนหลายตัวตนถือกำเนิดขึ้นจากตัวตนอื่นๆในระดับของการกระทำต่างๆกัน ตัวตนรวมแต่ละตัวตนซึ่งประกอบด้วยตัวตนย่อยๆหรือตัวตนของเธอแต่ละตัวตนอันเป็นไปได้หรือตัวตนจากทุกชาติภพทั้งหมดสถิตอยู่ในมิติของมันเองหรือในระบบโลกแห่งความเป็นจริงของมัน เธอทั้งหลายที่มีสติรู้เห็นความฝันซ้อน หรือรู้ตัวว่ามีความฝันสองความฝันหรือมากกว่านั้นเกิดขึ้นพร้อมกัน คือผู้ที่เพิ่งจะเริ่มต้นใช้สมองส่วนที่ไม่เคยถูกใช้งาน ภาษาและแบบแผนของการคิดเป็นคำพูดทำให้การตีความหมายความฝันเหล่านั้นเป็นไปได้ยาก ผู้ที่พูดได้หลายภาษาจะมีอิสรภาพมากขึ้นที่จะตีความหมายความฝันซ้อนด้วยการใช้หลายภาษาและหลายโครงสร้างของภาษาร่วมกัน แต่ทั้งนี้ต้องหมายความว่า เธอผู้ที่พูดได้หลายภาษาจะต้องเริ่มต้นด้วยการมีสติรู้เห็นถึงความฝันซ้อนและโลกแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลายในความฝันที่ฉันได้กล่าวถึงมาแล้ว ความฝันซ้อนเป็นประสบการณ์ที่เธอเผชิญกับความฝันของตนเองตามปกติ เธอมีสติรู้เห็นตัวตนของเธอ และบุคคลอื่นๆที่เธอรู้จัก พร้อมด้วยความจำในชาติภพนี้ ชีวิตนี้ และในขณะเดียวกัน เธอก็เผชิญกับความฝันอื่น ที่เป็นความฝันของบุคคลอื่น ตัวตนอื่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ในโลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่น ที่แตกต่างไปจากชีวิตของเธอโดยสิ้นเชิง เธอเผชิญกับคนแปลกหน้าชุดหนึ่งที่เธอไม่รู้จักในชาติภพนี้ ชีวิตนี้ แต่เธอก็รู้จักเขาเหล่านั้นเป็นอย่างดีในความฝัน เธอมีความจำอีกชุดหนึ่งที่แตกต่างไป เธอตระหนักขึ้นมาในความฝันว่า ตัวตนในความฝันตัวตนนี้ไม่ใช่เธอ แต่ก็คือเธอ ภาวะของการมีสติสัมปชัญญะที่รู้เห็นตัวตนมากกว่าสองตัวตนขึ้นไป เป็นช่วงเวลาที่มีมิติซ้อน เธอมักจะรู้สึกตื่นตระหนกกับประสบการณ์ ความฝันซ้อนเช่นนี้เมื่อเธอตื่นขึ้น หากเธอปราศจากความรู้ และมีความคิดรวบยอดอันจำกัด เกี่ยวกับการเป็นบุคคลตัวตนเพียงตัวตนเดียว เธอจะไม่อาจเข้าใจประสบการณ์เหล่านั้นได้ ความคิดรวบยอดอันจำกัด เกี่ยวกับการเป็นบุคคล ตัวตนเพียงตัวตนเดียว เป็นสิ่งที่เธอทั้งหลายปกป้องเป็นอย่างยิ่ง เพราะเธอเกรงว่าการสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของเธอ แท้จริงแล้วการเป็นบุคคลตัวตน หลายตัวตน หลายมิติ เป็นสิ่งที่เธอจำเป็นต้องเรียนรู้ เข้าใจ และให้ความยกย่อง แม้ว่าเธอจะกำลังพยายามขยายสติสัมปชัญญะของเธออยู่ก็ตาม ในหลายช่วงศตวรรษที่ผ่านมา แม้ว่าคุณภาพและประสบการณ์ของจิตวิญญาณ พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะของมนุษย์จะเปลี่ยนไป และในบางช่วงเวลาก็มีสติสัมปชัญญะที่ปรากฏแตกต่างไปอย่างชัดเจนในหลายทิศทาง แต่ในปัจจุบันนี้ เธอไม่มีสิ่งใดที่จะเปรียบเทียบความแตกต่างของสติสัมปชัญญะ แต่อารยธรรมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันตามประวัติศาสตร์ที่เธอคุ้นเคย ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพและประสบการณ์อันหลากหลายของสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะมีหลายเผ่าพันธุ์ เช่นเดียวกันกับที่โลกของเธอมีมนุษย์ สัตว์ พืชหลายเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์มนุษย์มีสติสัมปชัญญะหลากเผ่าพันธุ์มากขึ้นกว่าในยุคสมัยก่อน สติสัมปชัญญะเหล่านี้มีความแตกต่างในสถานการณ์ชีวิตทางกายภาพ แตกต่างในปริมาณของประสบการณ์อย่างเปรียบเทียบไม่ได้กับวัฒนธรรมของเธอ แตกต่างโดยสิ้นเชิงในการตีความหมายประสบการณ์ชีวิต และประสบการณ์ชีวิตของสติสัมปชัญญะเหล่านั้น ก็ดูเสมือนเป็นสิ่งแปลกปลอม หรือต่างด้าว ต่างดาว จนเธอไม่อาจจะเข้าใจได้ ในที่นี้ฉันไม่ได้หมายความว่า ความแตกต่างเหล่านี้เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากวัฒนธรรม หรือสถานการณ์ชีวิต เพราะจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะต่างเผ่าพันธุ์เหล่านี้ มาถือกำเนิดเป็นบุคคล ตัวตน ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมของเธอ ในวัฒนธรรมของเธอ จิตวิญญาณที่สติสัมปชัญญะเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเธอ แต่มีวัฒนธรรมแตกต่างไป ก็มีอยู่ในสังคมของเธอเช่นกัน ได้แก่ ชนกลุ่มน้อยเป็นต้น ในที่นี้ฉันหมายความว่า โลกของเธอในปัจจุบันนี้ มีจิตวิญญาณซึ่งมีสติสัมปชัญญะต่างเผ่าพันธุ์ ที่มาถือกำเนิดเป็นร่างกายเนื้อหนังของมนุษย์เหมือนเธอ หรือเหมือนชาวต่างชาติร่วมโลกกับเธอ เธอทั้งหลายมัวแต่เพ่งเล็งอยู่กับความแตกต่างภายนอก เช่น สีผิว เชื้อชาติ ภาษา เธอมองข้ามความแตกต่างอันสำคัญยิ่งที่อยู่ลึกไปกว่าร่างกายเนื้อหนังของมนุษย์ ความแตกต่างของสติสัมปชัญญะเกี่ยวพันกับชีวิตทางกายภาพ และวิวัฒนาการของจิตวิญญาณในร่างมนุษย์ สมาชิกแต่ละคนของจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะต่างเผ่าพันธุ์ มีคุณลักษณะแตกต่างกันที่ประสบการณ์ทางกายภาพ การมองเห็นช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา การกระทำในวิถีชีวิต และการจดจ่อให้ความสำคัญกับร่างกายในทิศทางจำเพาะ แต่ละเผ่าพันธุ์มีความสัมพันธ์กับร่างกาย ธรรมชาติ และโลกในทิศทางจำเพาะของเผ่าพันธุ์ ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการเป็นบุคคลตัวตนเดียวที่มนุษย์สร้างขึ้น ทำให้เธอมองข้ามความแตกต่างอันซ่อนเร้นไป อย่างไรก็ตาม เมื่อใดที่เธอได้ติดต่อสื่อสารกับผู้ที่เธอไม่อาจเข้าใจความคิดรวบยอดของเขาได้ เธอมักจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดรวบยอดของเธอไป แม้แต่ทุกวันนี้ สังคมของชนเผ่าก็มองเห็นการเป็นบุคคลตัวตนแตกต่างไปจากสังคมอื่นๆในโลก แม้ว่าชนเผ่าจะเป็นบุคคลตัวตนไม่ต่างไปจากพวกเธอ และคงสภาพการเป็นบุคคลตัวตนไว้ แต่สมาชิกของชนเผ่าแต่ละคน จะมีประสบการณ์ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกผู้อื่น และเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ สำหรับพวกเธอ ประสบการณ์ของชนเผ่าเหล่านั้นอาจดูเสมือนว่า ความเป็นบุคคลตัวตนของพวกเขายังไม่เกิด หรือยังไม่พัฒนา เธอทั้งหลายปกป้องความเป็นบุคคลตัวตนของเธอทุกวิถีทาง แม้ว่าเธอจะต้องต่อต้านกับหลักฐานทางธรรมชาติ ทั้งยามหลับ ยามตื่น ก็ตาม ที่แสดงให้เธอเห็นว่าการเป็นบุคคลตัวตนเราเขา ล้วนมีความสัมพันธ์ และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเป็นเอกลักษณ์ ประสบการณ์ส่วนตัว และการเป็นบุคคลตัวตนเราเขา และมิติของการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไป จะมีความยิ่งใหญ่เป็นตัวตนหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงได้ ก็ต่อเมื่อ เธอเข้าใจในความสัมพันธ์อันซ่อนเร้นของแก่นแท้ของชีวิต เธอต่อต้านและต่อสู้กับการเป็นตัวตนรวมอันยิ่งใหญ่ โดยการยึดติดกับการเป็นบุคคลตัวตนเราเขาอย่างโดดเดี่ยว หากเธอปกป้องความคิดเกี่ยวกับการเป็นตัวตนอย่างโดดเดี่ยวของเธอต่อไป ประสบการณ์ทั้งหมดของจิตวิญญาณ จะถูกจำกัดเป็นอย่างยิ่ง